มาว่าราศีต่อไปนะครับ คือราศีที่5นะครับ ราศีที่5คือตั้งแต่ วันที่ 17 สิงหาถึงวันที่ 16 กันยายนคือราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์การงานและธุรกิจ การงานธุรกิจถือว่าดีนะครับทำไมถึงดีนะครับ ดาวพฤหัส มาตกที่กรรมการงานพฤหัสอีกตัวหนึ่งตกที่ดาวปิตามาตา อีกตัวหนึ่งตกที่ตนุกรุพระสัจพันธุ ตกที่ดาวญาติหรือดาวพันธุหมายถึงว่าเครือญาติจะนำ เรื่องดีๆมาให้แล้วก็ นำพาในสิ่งที่หุ้นส่วน จะดึงออเดอร์มาให้ผู้ร่วมงาน จะมีงานและมีผลผลิตทั้งหมดถือว่าการงานธุรกิจของราศีสิงห์ดีนะครับมาที่คู่ครองความรักระหว่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้อนและก็ กลัวที่ว่าจะกระทบกันในลักษณะของความดื้อรั้นอวดดีหรือการที่พูดดีก็ยังทะเลาะกันพูดเสียก็ยังทะเลาะกันไม่พูดต่างคนต่างเงียบก็ยังทะเลาะกันถือว่าความรักให้อยู่ในระหว่าง ทะเลาะวิวาทปากเสียงนะครับมาที่โชคลาภจะมีข่าวดีจากผู้หญิงสวยหรือผู้หญิงที่มีตำแหน่งหรือผู้หญิงที่อยู่ในวงการบันเทิงหรือผู้หญิงที่ทำเกี่ยวกับเพชรนิลจินดาคำว่าโชคลาภเกี่ยวกับผู้หญิงสวย อาจจะเข้าสู่โหมดที่เราไปพบกับดาราหรือเราไปพบกับนางงามหรือ คนที่อยู่ในวงการ <coughs> บันเทิงวงการดาราวงการเพชรนิลจินดาวงการ จิวเวลรี่เพชรพลอยจะนำโชคลาภมาให้กับเราหรือเราจะร่วมงานกับกลุ่มนี้ได้ มาที่โชคลาภหมายถึงลาภลอย การเงินกับราศีสิงห์ อยู่ในระหว่างหนี้สินเกิดจากทำธุรกิจขาดทุนหรือ ยืมเงินมาลงทุนหรือหมุนเวียนไม่ทันหรือ ค้างเก่าค่างวดรถค่าบ้านค่าอะไรก็แล้วแต่ถือว่าระมัดระวังเกี่ยวกันใช้เงินเพราะว่าเวลาโชคดีเวลาได้เงินกับการที่เราลืมหูลืมตาไม่ขึ้นใช้เงินแบบผิดประเภทนะครับ การบูชาวัตถุมงคลใช้เหรียญพิชิตความจนครับผม